บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ เครื่อง 3,000 นะครับ ตัวนี้ 190 แรงม้า ทั้งแรงทั้งประหยัดอยู่ในคันเดียวกันนะครับ ตรงพวงมาลัยเนี่ยมีคิ้วโครเมียมมาให้ด้วยนะ เพิ่มความหรูความดุดันขึ้นมานะครับเห็นไหมตอบโจทย์การใช้งานของท่านผู้ชมแน่นอนนะครับ ที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับ เป็นแบรนด์หลักเลยนะครับ แนะนำเป็นคันนี้เลยครับ รถสวยพร้อมจะเป็นของคุณนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ต BIGCAR นะครับ 0804866598 วันนี้นะครับผมนำรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มานำเสนอนะเป็นรถ ISUZU MU-X นะครับ 3.0 Ultimate 2WD ปี 2021 สีดำ บอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับ เราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี่ครับจะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มี daytime running มาให้ตรงนี้นะครับ กระจังหน้าโฉมนี้นะครับเห็นไหมจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนโฉมเป็นโฉม minor change แล้วเห็นไหมกระจังหน้าจะเป็นโครเมียม 3 ชั้นนะครับ ตรงนี้โลโก้อีซูซุโครเมียมนะครับ park sensor ด้านหน้ามาให้นะครับโอ้โห4จุดโอ้ครบเลย ไฟตัดหมอกนี่เป็น LED นะครับท่านผู้ชมนะ สังเกตง่ายๆเลยเป็น LED แล้วนะเรามาดูด้านข้างกัน ด้านข้างเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นตัว Active จะเป็นแม็กขอบ17 Elegant 20 นะครับ Ultimate 20 นะครับ อันนี้เป็นขอบ 20 นะครับท่านผู้ชมนะ จะมาด้วยขนาดยางครับ 265 ครับ 50 R 20 ยางเป็นยางปี 2021 ยางติดรถมาเลย ลงพื้นประมาณ 52,000 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะด้านข้างครับก็จะมาด้วยพร้อมกับบันไดข้างมาให้นะครับนะตรงนี้นะราวหลังคานะครับราวหลังคานี่เอาไว้ติด rack หลังคานะครับท่านผู้ชมนะครับฝาครอบกระจกมองข้างนี่สีเดียวตัวรถเลยตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเป็น LED ตรงกระจกซ้ายขวานะครับก็จะมี blind spot นะครับนี่ครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขามี park sensor เนี่ยจะเป็น park sensor ช่วยเตือนนะครับ เวลาเราออกนอกเลนนะครับนะแล้วก็คิ้วนะครับรีดน้ำตัวนอกเป็นโครเมียมมาให้ตรงนี้นะครับ ตรงประตูครับมือเปิดนะครับเป็นมือเปิดสีดำนะครับ เป็นมือเปิด keyless นะครับ ตรงนี้เรามาดูภายในของตัว Ultimate กันภายในของ Ultimate นะแผงประตูเนี่ยจะเป็น two-tone นะครับสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชมนะเป็นประตูเดิมแน่นอนนะครับ มาดูโครงสร้างกันนี่ โครงสร้างเนี่ยเห็นไหมเป็นองค์เป็นอาร์คเนี่ยเดิมนะครับเรียงเม็ดทุกจุดนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าเราก็ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงแน่นอนนะตรงนี้นะครับ โครงสร้างสวยแล้วนะครับ มาดูประตูหลังกันนี่ครับเหมือนกันนะครับภายในครับเป็น two-tone นะครับสีดำตัดสีน้ำตาลนะแผงประตูนี่กิ๊บๆนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนวมนี่ยังแน่นๆอยู่นะครับโครงสร้างของรถคันนี้ก็ เดิมๆนะครับเห็นไหม สวยเดิมทุกจุดนะครับตรงนี้ล้อแม็กนะครับล้อแม็ก ผมบอกเลยว่าเป็นล้อแม็ก standard นะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนระบบเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับคัสซีนี่สวยนะครับไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ เราไปดูด้านท้ายกันด้านท้ายของรถคันนี้มีอะไรบ้างอันนี้เป็นรถเดิมๆ clean เลยนะครับก็จะมีสปอยเลอร์นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3ก้านปัดน้ำฝนหลังมีมาให้นะครับโลโก้ ISUZU โครเมียมนะครับโลโก้ MU-X นะครับท่านผู้ชมนะไฟท้ายนะเป็น LED นะครับ2ชิ้นนะครับติดฝาท้ายกับติดกับตัวถังนะครับนี่เห็นไหมจะเป็นรมดำมาให้นะครับด้านท้ายในกันชนก็จะมี park sensor มาให้4จุดนะครับเห็นไหมไฟทับทิมซ้ายขวามีมาให้นะครับกล้องมองหลังมีมาให้ ฝาท้ายนี่เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าเป็นตัวท็อปเห็นไหม ซึ่ง ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยจะมีอยู่ในรุ่น Elegant กับ Ultimate เท่านั้นนะครับด้านท้ายเนี่ยผมจะให้ท่านผู้ชมดูว่ารถท้ายเดิมดูกันอย่างไรครับดูที่หัวน็อตหัวน็อตบานพับฝากระโปรงท้ายดูที่เม็ดอาร์คต่างๆครับว่ารถมันเป็นรถเดิมนะครับรถมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อมาดูกันแค่นี้นะครับ ด้านท้ายครับท่านผู้ชมนะเบาะเนี่ย จะแตกต่างกว่ารุ่นของ Fortuner นะ Fortuner มันจะพับแล้วแขวนครับแต่ตัวเนี้ย Ultimate เนี่ยจะเหมือนกับพวก Pajero พับแฟลตล่าไปนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี ช่องหรือว่าที่วางของนะครับตรงนี้เห็นไหมเพิ่มเข้ามา ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาเบาะขึ้นก่อนเบาะนี่เอาขึ้นลงง่ายมากนะครับท่านผู้ชมนะ ขึ้นลงง่ายมากนะครับ ด้านท้ายนะครับเห็นไหมตรงนี้ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอาไว้ทำอะไรตรงนี้นะครับเอาไว้เก็บอุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉินนะครับจะมีพวกบล็อกถอดล้อแม่แรงจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม บอกเลยเขาจัดไว้เป็นได้เป็นสัดส่วนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ power outlet นะครับตรงนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟเปิดด้านหลังนะครับเห็นไหมเปิดบิดอย่างนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันต่อด้านซ้ายเนี่ยเหมือนด้านขวาเปรียบเลยฮะเห็นไหม ล้อแม็กเนี่ยไม่มีรอยเบียดนะครับยางก็สวยนะครับคัสซีก็สวยตรงนี้ฮะ นี่ครับประตูนะครับสวยๆครับเป็น two-tone นวมเนี่ยเห็นไหมยังแน่นๆอยู่เลยครับไม่ยุบนะครับ โครงสร้างก็เหมือนเดิมนะครับเป็นองค์เป็นอาร์คเดิมทุกจุดนะครับเห็นไหมท่านผู้ชม ตัวนี้ ผมเปิดประตูนะครับแกะกระดูกงูให้ท่านผู้ชมดูทั้ง4ประตูแน่นอนนะครับแผงประตูสวยนะประตูเดิมแน่นอนโครงสร้างเดิมแน่นอนนี่นะ สวยๆครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับผมแนะนำคันนี้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะซอกเดิมแน่นอนนะครับท้ายเดิมแน่นอนหน้าเดิมแน่นอนอ่ะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับไปดูภายใต้ฝากระโปรงหน้านะครับว่าผมเปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วนะ หัวน็อตจะมีการขยับไหม ชิ้นส่วนอะไหล่จะเป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วเนี่ยผมจะให้ท่านผู้ชมสังเกตที่หัวน็อตนะครับหัวน็อตเนี่ยเป็นหัวน็อตเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีการขยับนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีการต่อเป็นอาร์คใหม่นะครับนี่ครับบางๆเลยครับบางๆเลย แผ่นกันความร้อนนี่ก็เป็นแผ่นกันความร้อนที่ติดออกมาจากโรงงานนะครับคานรับไฟใหญ่หน้าต่างๆแล้วว่าหัวโฟงหัวนงหัวน็อตไฟเนี่ยเป็นน็อตเดิมนะครับไม่มีการขยับไม่มีการเอาหัวเอาน็อตนี้ไปไขนะครับท่านผู้ชมนะเป็นเพจเดิมนะครับตรงเพจนี้ก็จะบอกอะไรบ้างบอกแบบรถนะครับ บอกเลขคัสซีนะครับตรงนี้นะครับเลขคัสซีจะเป็น MP1 TFR 40 GM T005935 นะครับตรงนี้ เลขเครื่องนะครับนะก็จะเป็น 4JJ 3 TCX นะครับนะตรงนี้นะครับเลขเกียร์ก็จะบอกหมดเลย AWR6 อะไรเนี่ยเขาจะบอกไว้หมดแล้วตรงแผ่นเพจนะครับตรงนี้ชิ้นส่วนเนี่ยเป็นชิ้นส่วนอะไหล่ standard เดิมๆจากโรงงานมาเลยนะครับท่านผู้ชมนะ แบตเตอรี่นี่ก็เป็นแบตเตอรี่ปี 66 นะครับเดือน 10 ปี 66 ชิ้นส่วนอะไหล่นี่ก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆนะครับไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรมาแน่นอนนะครับรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นเครื่อง 3,000 นะครับตัวนี้ 190 แรงม้าทั้งแรงทั้งประหยัดอยู่ในคันเดียวกันนะครับ ท่อ cat ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับไม่มีการตัดท่อ cat ไปขายนะครับ ABS นี่ใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีไฟ ABS โชว์แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะ ผมพาท่านผู้ชมนะครับดูภายใต้ห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารนะครับว่าภายในห้องโดยสารของ Ultimate เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดมาเห็นภายในห้องโดยสารของ Ultimate แล้วนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ Ultimate เนี่ยเบาะของเขาจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าเบาะของเขาจะเป็นเบาะ Coolmax นะครับจะเป็นเบาะ Coolmax หรือว่าเบาะกันความร้อนนั่นเองนะครับเบาะไฟฟ้านี้สามารถใช้งานได้ปกตินะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ปรับได้8ระดับ9ระดับเลยนะครับท่านผู้ชมนะขึ้นลงปรับพนักพิมพ์ได้หมดครบทุกจุดนะครับนี่ กุญแจคันนี้นะครับต้องขออภัยนะครับกุญแจมีดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมนะลูกค้าเก่าให้มาดอกเดียวนะครับเรามาฟังเสียงนะครับ อันนี้นะครับเป็นระบบ push start นะครับ Start Engine Stop Engine นะครับตรงนี้ เรามาดู option กันเลยนะครับตรงพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ตนะครับตรงพวงมาลัยเนี่ยมีคิ้วโครเมียมมาให้ด้วยนะเพิ่มความหรูความดุดันขึ้นมานะครับเห็นไหมตรงพวงมาลัยก็มีmultifunction นะครับ Traction Control Adaptive Cruise Control นะครับ Paddle Shift มีมาให้นะครับตรงพวงมาลัยเนี่ยสามารถรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้นะครับตรงพวงมาลัยก็จะมีระบบ Safety SRS Airbag มาให้นะครับท่านผู้ชมนะรถคันนี้นะครับรถคันนี้ผมบอกเลยว่า เป็นรถที่ใช้งานน้อยมากนะครับนะอย่างที่ผมบอกไปรถคันนี้เป็นรถปี 2021 นะครับมันจะใช้งานมาแล้วนะครับ 50,000 กว่าโลนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับตรงนี้หน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนสามารถเล่น FM ได้ AM ได้ CD ได้ DVD ได้นะ Apple CarPlay Android Auto ได้ครบนะครับตรงนี้ ท่านผู้ชมอาจจะงงเฮ้ยเซลอาร์ตไหนช่องใส่แผ่นนี่ครับช่องใส่แผ่นจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม CD DVD ได้ตรงนี้นะครับ ระบบแอร์นะเป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้ตรงนี้ แยกอุณหภูมินะครับอิสระซ้ายขวาเลยตรงนี้นะครับ ครบๆเลยอิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่มเข้ามาช่องเสียบ power outlet นะครับ USB AUX ก็มีมาให้ครบเลยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครบๆนะครับเอาไงว่ามันเป็นตัว Top แล้วนะครับ ตรงนี้สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ก็จะมีพนักเท้าแขนนะครับ ช่องเก็บของต่างๆ ที่วางแก้วต่างๆ มีมาครบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่วางของนะครับระบบ เบรกนะครับ ระบบเบรกเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ ตรงนี้แล้วก็โหมดต่างๆนะครับ ตรงคอนโซลเกียร์เนี่ยก็จะมี park sensor นะครับด้านหน้านะครับ Under Stop นะครับ โหมดการลื่นไหลนะครับ โหมดลงที่ลาดชันนะครับ มีมาครบเลยนะครับท่านผู้ชมอ่ะฮะ เรามาดูเอกสารของรถคันนี้กันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เห็นไหมอย่างที่ผมบอกไปนี่ครับเลขตัวถังหรือว่าเลขรถนะครับ จะเป็น MP1TFR นะครับ 40GMT นะครับ 005935 นะครับ ตรงนี้นะเลขเครื่องให้เป็น 4JJ 3WV4837 นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ อันเนี้ยสำเนารถตรงกับแผ่นเพจแน่นอนนะครับตรงนี้ครับผมเป็นรถมือเดียว ออปชั่นนะครับผ้าหลังคาเห็นไหมผ้าหลังคาสวยนะครับ ไม่เป็นขุยไม่มีรอยนะครับ ม่านบังแดดมีกระจกมีไฟซ้ายขวานะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะ ไฟอ่านแผนที่นะครับเป็นหลอดไฟสีส้มนะครับ ตรงนี้หรือว่าหลอดไฟไฮโดรเจนเองนะครับ กล้องเก็บแว่นนี่ขาไม่หักนะครับ กระจกนี้เป็นกระจกตัดแสงนะครับ เป็นกระจกตัดแสง ตรงนี้ก็เป็น lane sensor นะครับนะตรงนี้อ่ะฮะ ระบบ safety มาให้ครบครบเลยอ่ะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูห้องโดยสารแถวหนึ่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปนั่งห้องโดยสารแถวที่2แถวที่3นะครับว่าเข้าไปแล้วมี option อะไรบ้าง เข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรนะครับไปดูกัน ห้องโดยสารแถวที่2นะของ MU-X เนี่ยเบาะของเขาจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกไม่ได้ไม่มีรางเหมือนพวก Fortuner นะครับตรงนี้นะไม่มีนะครับบอกเลยผมเข้ามานั่งแล้วภายในห้องโดยสารแถวที่2ปึ๊บนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็จะ เอาพนักเท้าแขนลงมานะครับ ตรงพนักเท้าแขนเนี่ยก็จะมีช่องวางแก้วนะครับ พร้อมที่รองน้ำนะครับ ไม่ให้น้ำหยดลงบนเบาะนะครับ ตรงนี้ อิเล็กทรอนิกส์ด้านหลังนี่ก็จะมีช่องแปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านมาให้นะครับนี่ครับแล้วก็มีช่องเสียบ USB นะครับ อีก2ช่องด้านหลังนะครับเห็นไหมแล้วก็ขาดไปไม่ได้ก็เหมือนเดิมครับ ที่วางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้นะครับ แล้วก็ ที่เก็บเอกสารด้านหลังเบาะมีมาให้ที่แขวนเบาะมีมาให้นะครับ แอร์นะครับเป็นแอร์3แถวนะครับเป็นแอร์3แถว ตรงนี้ก็เป็นตัวตู้ control แอร์ตู้ที่2นะครับ ตรงนี้ ไฟก็ไฟอ่านแผนที่ก็หรือว่าไฟเพดานนี้ก็ติดครบทุกดวงนะครับเห็นไหม ตรงนี้นะครับ ห้องโดยสารแถวที่2เนี่ย ไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่3ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่า ขึ้นลงอ่ะง่ายไหมลงง่ายไหมขึ้นง่ายไหมเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ก็ง้างเลยครับง้างเบาะก็จะดีดมาครับ ดีดมาเหมือนกับพวกปาเจโร่ฟอร์จูเนอร์เลยนี่แล้วก็เหยียบบันไดข้างก้าวมาครับ ก้าวเข้ามาอ่ะ นี่ครับ ผมเข้ามาแล้วนะครับขึ้นง่ายนะครับขึ้นง่ายเพราะเบาะมันพับไปด้านหน้าอย่างนี้ แล้วก็เข้ามาแล้วครับ headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือนะครับนะตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับทุกท่านนะถือว่าโอเค ออปชั่นก็ครบนะครับ นั่งห้องโดยสารแถวที่2แถวที่3นี่ก็สบายนะครับห้องโดยสารแถวที่3นี่ก็มีพนักเข้าแขนที่วางแก้วมาให้ซ้ายขวาครบนะครับตอบโจทย์การใช้งานของท่านผู้ชมแน่นอนนะครับที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับเป็นแบรนด์หลักเลยนะครับแนะนำเป็นคันนี้เลยครับท่านผู้ชมนะ ก่อนจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะไปดูช่วงล่างนะครับว่าช่วงล่างของรถปี 2021 หรือว่าช่วงล่างของ MU-X Ultimate ขับ2คันนี้จะดีขนาดไหนมันพร้อมใช้ขนาดไหนนะครับแล้วก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive ไปโดดขอบสะพานไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมดูช่วงล่างรถปี 2021 ก่อนเลยนะครับว่ารถปี 2021 เนี่ยช่วงล่างมันสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับช่วงล่างด้านหลังเนี่ย มันจะมาพร้อมกับโช้คพร้อม coil spring นะครับด้านหลังเนี่ยเห็นไหมแล้วก็มีชุด camber นะครับแล้วก็มีชุดเหล็กกันโคลงมาให้บอกเลยว่าช่วงล่างด้านหลังเนี่ยเห็นไหมโช้คนี่ไม่รั่วไม่ซึมสปริงนี่เป็นสปริงเดิมนะครับไม่ล้าไม่ย้วยแน่นอนครับลูกหมากกันโคลงหลังนี่ก็ไม่ฉีกไม่ขาดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าสภาพนี้นะครับรถปี 2021 นี่ ช่วงล่างนี่เป็นช่วงล่างเดิมๆไม่มีการปรับแต่งบอกเลยว่าดีแน่นอนนะครับมาดูช่วงล่างด้านหน้ากันช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่างนะครับเห็นไหมบูชปีกนกล่างเนี่ยไม่ฉีกไม่ขาดแน่นอนนะครับบูชปีกนกบนเนี่ยก็ไม่ฉีกไม่ขาดแน่นอนนะครับตรงนี้เป็นยางกันกระแทกนะครับตรงปีกนกนะครับโช้คนั่นก็เป็นโช้ค standard นะครับด้านหน้าก็มาพร้อมกับชุดเหล็กกันโคลงด้านหน้ามาให้อีก พร้อมลูกหมากกันโคลงหน้านี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่ฉีกไม่ขาดลูกหมากปลายแหลกต่างๆนี่หรือไม้ติดกองต่างๆนี่ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่ฉีกไม่ขาดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้สวยๆอ่ะ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive นะครับไปโดดคอสะพานดูนะว่าผมโดดคอสะพานแล้วเนี่ยมันจะดึงซ้ายดึงขวาไหมไปดูกันดูช่วงล่างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป test drive นะครับดูสมรรถนะช่วงล่างแล้วก็ อัตราเร่งนะครับของเครื่อง 3,190 แรงม้านะครับว่าเฮ้ยมันจะแรงนะครับเกียร์มันจะกระตุกไหมรอบเครื่องจะปกติไหมนะตรงนี้นะครับ ระบบเบรกก็เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ อันนี้นะครับ นี่ผมปล่อยมือนะครับผมบอกเลยว่าช่วงล่างเนี่ยช่วงล่างปกติเลย ผมโดดคอสะพานมาก็นิ่มๆนะครับไม่ดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าเครื่องเกียร์นี่เกียร์เปลี่ยนปกตินะครับไม่กระตุกนะรอบเครื่องก็ปกตินะครับไม่สวิงตรงนี้นะนี่ครับช่วงล่างนี่อย่างนี้เลยครับดีมากเลยครับท่านผู้ชมเอาง่ายว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วนะครับของ ISUZU MU-X นะผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ ISUZU MU-X นะครับ 3.0 Ultimate 2WD ปี 2021เราไปฟังราคากันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้ผมจะเอารถคันนี้มาขายเท่าไหร่ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นอะไรให้ท่านผู้ชมบ้างไปฟังราคากัน ครับผมพาท่านผู้ชมนะครับ ดูรถ ISUZU MU-X นะครับ ทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับ เรามาฟังราคากันดีกว่านะ ว่าวันนี้ผมจะเอา ISUZU MU-X นะครับ 3.0 Ultimate 2WD ปี 2021 มาขายเท่าไหร่ ผมเอามาขายในราคา 1,29,000 บาท เท่านั้นนะครับ ย้ำว่า 1,29,000 บาทเท่านั้น ประหยัดกว่าป้ายแดงประมาณ 400,000 นะครับท่านผู้ชมนะ เอาง่ายโปรโมชั่นเดือนนี้ผมมีให้ท่านผู้ชมนะครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ขับรถฟรี 45 วันนะครับ ฟรีจัดส่งทั่วประเทศนะครับแล้วท่านผู้ชมนะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับ ไม่สะดวกมาเราบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ ท่านผู้ชมไม่สะดวกมารับรถ เรามีการจัดส่งถึงที่นะครับ คิดจะออกรถคิดถึงอาร์ตบิ๊กคาร์นะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนออีก วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.